ดินหมักแค่ห้าวันแล้วเอาไปปลูกผักนะผักจะงามมากๆดินหมัก ต่างจากดินผสมนะเพื่อนๆคนซ่อมรถปลูกผักนะดินหมักมันดีกว่าดินผสมยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะ มาดูดินหมักที่พร้อมใช้กันนะเพื่อนๆว่าคุณภาพมันจะเป็นยังไงนะ หมักไว้ได้เป็นอาทิตย์แล้วแหละ น่าจะเกินอาทิตย์ด้วยไม่มีเวลามาเก็บใส่กระสอบเดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าคุณภาพจะเป็นยังไง อืมราขาวหมดไปแล้ว แต่ก็ยัง ใช้ได้อยู่นะเขาจะร่วนมากขอโทษนะครับถ้ากล้องไหวมาไหวไปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันความร่วนมันร่วนขนาดไหน โอ้โหร่วนมากๆเลยนี่ ดูสีดิเพื่อนๆ สีแบบเนี้ยไอ้ ผักจะชอบมากๆเลยนี่ ดูนะความร่วน นี่แหละผักจะชอบมากๆดินหมักนะแต่ถ้าช่วงแรกๆที่เราหมักเนี่ย นี่มีเห็ดขึ้นด้วยมีเห็ดมีราขึ้นด้วย แสดงว่าเขาสมบูรณ์แล้วถ้าเราหมักช่วงแรกๆประมาณห้าวันหรือเจ็ดวันเอาไปใช้เนี่ยยิ่งดีใหญ่เพราะราขาวกำลังขึ้นเลยมันจะมีโปรตีนแล้วก็มี มีไนโตรเจนในตัวผักมันจะโตไวนะ ดินหมักหรือหมักดินนะ ไม่ใช่ดินผสมนะเพื่อนๆดูนะ เนี่ยเป็นดินเก่า ถ้าเราจะไปปลูกผักก็ได้เราก็ผสมปุ๋ยหมักพืชสดที่เราทำไว้ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะอัตราส่วนก็แล้วแต่นะแต่ว่าที่นี่ส่วนใหญ่จะหมักดินก่อนแล้วค่อยไปปลูกผักนะ ดูแล้วกันว่าผักมันงามขนาดไหน ดินหมักปุ๋ยหมักพืชสดกับน้ำปลาหมักที่นี่ใช้อยู่แค่สามอย่างแค่นั้นเองสารเคมีเราก็ไม่ยุ่งเลยนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหมักกันนะว่าหมักยังไง มีเพื่อนๆหลายคนถามว่าไม่บอกให้หมด เนี่ยบอกให้หมดแล้วอย่างละเอียดเลยนะช้าๆนะดินหมักก็คือต้องใช้ดินนะไม่ได้ใช้อย่างอื่นนะเรามาดูกันนะ ช้าๆนะ มันก็ใกล้จะมืดแล้ว มันจะมีเวลาช่วงเย็นอ่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับมีทั่วประเทศเลยนะเหนือใต้อีสานชลบุรีอะไรมีกันหมดเลยนะก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ โอ้โหนี่ไงเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูนะทำไมถึงต้องหมักดินนะเพราะว่าถ้าเราไม่หมักดินเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันจะมีแมลงอะไรที่มันเป็นพิษเป็นภัยกับต้นไม้หรือเปล่า ส่วนใหญ่จะมีด้วง แล้วตัวไม่ใช่เล็กๆนี่เจอแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ เห็นแล้วสองตัว เพราะว่าบางทีเขามีไข่อยู่ในดินแล้วเราไปปลูกผักใช่ไหมพอผักโตด้วงก็โตมันก็จะกัดกินรากผัก ของเรานะ เจอแล้วสองตัวมันน่าจะมีไข่อยู่ในนี้แหละเพราะตอนแรก มันก็ไม่มีนะปลูกผักมาแล้วมันก็ไม่มีเนี่ยแต่ตอนนี้จะมาหมักใหม่เจอแล้วเจอด้วงแล้วเพื่อนๆเริ่มเลย ถึงบอกว่าต้องหมักดินก่อนนะ ดินหมักนะเพื่อนๆไม่ใช่ดินผสมนะ ถ้าดินผสม ก็คือไปเอาดินเอาปุ๋ยมาผสมผสมคลุกเคล้ากันแล้วก็ไปปลูกผักอย่างนั้นน่ะไอ้พวก ไข่ของแมลงอะไรพวกนี้มันไม่ตาย นี่ผมจะคุยดูนะว่ามันจะมีอีกหรือเปล่า เทปุ๊บก็เจอเลยสองตัวเลย ไม่รู้กินได้เปล่าเพื่อนๆนี่ดูนะ ตัวอุ้ยตัวไม่ใช่เล็กๆนะนี่ ไม่รู้ด้วงอะไรดูนะนี่เห็นไหม นี่แหละถึงต้องหมักดินก่อนนะนี่ นี่ดูอ้วนปึ๊กเลยเห็นไหมนี่ ได้มาสองตัวเห็นไหมนี่ นี่แหละ บางทีมันมีไข่อยู่ในดินเราไม่สามารถจะมองเห็นพอเราปลูกผักปัก เราเริ่มโต ผักเราทำไมมันเหลือง รดน้ำให้ปุ๋ยผักก็เหลืองพอยกขึ้นมาโอ้โหมีด้วงอยู่ในกระถางนะนี่แหละถึงต้องหมักดิน นี่นะเห็นแล้วนะ เก็บไว้ก่อนนี่ถ้าไก่อยู่ไก่ชอบกินมากเลย ไหนอีกเดี๋ยวนะ เนี่ยดินที่ปลูกผักมาแล้ว ปลูกไอ้นี่ถั่วฝักยาว เพราะเราไม่รู้ว่าข้างล่างมันจะมีตัวด้วงอยู่ด้วยหรือเปล่า บางทีไม่มีตัวมีไข่เราไม่สามารถจะมองเห็นมันได้นะเพื่อน ต้องคุยให้มันทั่วๆให้หาให้เจอ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร โอ้ร่วนมากๆเลยดิน เพื่อนๆดูสีนะร่วนขนาดนี้เลยเห็นไหมนี่ เราหมักเนี่ยเพื่อเพิ่มไนโตรเจนในดิน ช่วงแรกๆที่เราปลูกเนี่ยนะเราหมักแล้วเราสักห้าวันนะหรือเจ็ดวันไปปลูกนะ ผักมันจะโตเร็วมากๆเลยแล้วเจอปุ๋ยด้วยโอ้โหโตแบบ นี่โตแบบนี้แหละเพื่อนๆ เดี๋ยวนะดูแล้วไม่น่าจะพอ เอาอีกสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวหาก่อน ไม่รู้ที่ไหนหมดละอยู่แถวๆนี้แหละ เวลาหมัก มีเพื่อนๆเคยถามว่าต้องใส่ ใส่ขี้งัวใส่อะไรไหมไม่ต้องใส่นะหมักดินก็คือหมักดินอย่างเดียวเลยถ้าหมักขี้งัวก็แยกออกไปเราอย่าไปปนกันนะ ใส่ไปอีกสักกระสอบนึงนะให้มัน ให้มันได้สักเกือบเกือบสามกระสอบ นี่เจออีกแล้ว เจออีกแล้วเห็นไหมเพื่อนๆนี่แหละทำไมถึงต้องหมักดินนี่เจอโอ้โหหลายตัวด้วยรอบนี้นี่นี่ นี่เจอตัวตัวนี้เล็กหน่อยเห็นไหมเพื่อนๆนี่แหละนี่แหละตัวดีเลยนะเนี่ยถึงต้องหมักดินเขาอาจจะมีไข่อยู่แต่เรามองไม่เห็น เวลาผักโตเขาก็จะมากัดกินรากผักของเรานะ เดี๋ยวดูก่อนมีหรือเปล่า แต่ดินเนี่ยร่วนมากๆเลย แต่ที่สำคัญคือเราต้องหมักไงเพื่อฆ่าไข่ของ ของสัตว์บางชนิดให้มันฝ่อเพราะการหมักเนี่ยมันจะร้อน แต่มันร้อนน้อยกว่าปุ๋ยหมักนะมันจะแบบร้อนๆอุ่นๆหน่อยอ่ะไข่มันก็จะตายหมด เราก็สบายใจใช่ไหมเวลาเราปลูกผัก โอ้โหเจอได้สองตัว เริ่มเลยเพื่อนๆ นี่เห็นไหมทำไมถึงต้องหมักดินนี่แหละนี่แหละ กินได้หรือเปล่าไม่รู้ใครช่วยตอบหน่อยนะ โหได้มาละห้าตัว <laughs> โอ้โหอะไรขนาดนั้น ต้องกำจัดเขาก่อนนะเราถ้าเราไม่กำจัดเขา เขาก็จะมากัดผัก รากผักเรานะ ขอคุยกันนะว่ามัน มีไหมอ่ะตัวเล็กก็มี อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ น่าจะโอ้โหนี่มันตัวใหญ่ขนาดเนี้ยมันอยู่ก้นถุงอ่ะมันไม่ได้อยู่บนๆนะมันอยู่ลึกๆนี่เราเทมันเราถึงจะเห็น เวลาก็จะหมด วันนี้วันที่สิบสองเดือนสิบเอ็ด หกเจ็ดนะเพื่อนๆมันจะมืดเร็วเพราะมันหน้าหนาวกลาง กลางคืนจะยาวกว่ากลางวันห้าโมงฝ่าๆเนี่ยใกล้จะมืดแล้วกลัวว่าแสงน่าจะไม่พอ ดินหมักนะเพื่อนๆถ้าใครตั้งใจดูคลิปจะรู้นะผมก็พูดละเอียดหมดนะดินหมัก ดินหมักต่างจากดินผสมนะครับ นะ เดี๋ยวเก็บด้วงไว้ที่ไหนดี หาที่เก็บไม่ได้ละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวใส่ไว้ในนี้ก่อนดีกว่า ดินหมักก็คือมาผ่านขบวนการย่อย การหมักสิ่งที่สำคัญในการหมักก็คือ ของเหลว ของเหลวนี่จะเป็นน้ำปลาหมักก็ได้น้ำเปล่าก็ได้แล้วก็กากน้ำตาลนะ แล้วก็ลำ นะสองอย่างลำกับของเหลวนะ จะเป็นน้ำปลาหมักก็ได้น้ำหมักหน่อกล้วยก็ได้อะไรก็ได้น้ำเปล่าก็ได้ รอบนี้ผมจะใช้น้ำเปล่านะเพื่อนๆ เห็นเปล่าไม่รู้นี่เป็นน้ำเปล่านะ ในถัง ในถังกากน้ำตาลอ่ะ มันหมด มันเหลืออยู่ ติดถังนิดหน่อยผมก็เลยเอาน้ำเนี่ยไปล้างถังออกมาต้องไปซื้อใหม่เนี่ยถังเหลืองๆไปนู้น ก็เลยเอาน้ำมันมาเท่ากับ กากน้ำตาลกับน้ำมันนี่นะไม่ไม่มีปลาหมักนะเพื่อนๆ ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะ ของเหลวต้องมีหนึ่งอย่างกากน้ำตาลหรือไม่ก็น้ำปลาหมัก อ่า น้ำ หรือไม่ก็น้ำปลาหมักเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือไม่ก็น้ำหน่อกล้วยก็ได้นะแล้วกากน้ำตาลต้องมีนะลำนะ ลำเนี่ย เมื่อกี้บอกต้นคลิปบอกเพื่อนๆไหมทำไมว่าดินหมักมันถึงดีกว่าดินผสมเพราะในลำเนี่ยมันมีไนโตรเจน ไปปลูกผักผักจะงามมากๆเพราะไนโตรเจนเนี่ยมันทำให้ผักโตเร็ว มันเป็นโปรตีนนะ นี่พูดแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะผมไม่ใช่นักวิชาการนะ แล้วก็ ไม่มีการตวงชั่งชั่งตวงวัดไม่มีเพราะว่าดูแล้วมันยุ่งยากเดี๋ยวเพื่อนๆไม่อยากทำนะ เอาแบบตามประสบการณ์ที่ทำมานี่แหละทุกครั้งที่ทำ แบบนี้ทุกครั้งเลยไม่ พื้นฐานคือแบบนี้เลยการหมักนะแล้วดูผักนะเพื่อนๆดูนะ ใหญ่มากๆ เดี๋ยวจะเสียเวลาเพื่อนๆอ่านแล้วนะมาดูกันนะช้าๆนะชัดๆนะ บางทีเพื่อนๆดูคลิปไม่ถึงสามวิถามว่า ต้นอะไรทั้งๆที่ก็บอกมาเป็นกระถินนะ ถามว่าเป็นผักอะไรเอามาเอามาสับ นี่นะนี่ลำนะอันนี้นะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ลำนะครับ ลำละเอียดหรือลำอ่อนนะลำหยาบไม่ไม่เอานะลำหยาบมันไม่มีไนโตรเจนนะมันจะเป็นแต่เปลือกแกบนะเราต้องใช้ลำละเอียดหรือลำอ่อนนะ ก็โรยลงไป ง่ายๆไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะ ของผมไม่เหมือนใครนะหนึ่งเดียวนะเพื่อนๆของเขามีแต่ดินผสมนะของผมดินหมักนะเพื่อนๆดินหมักต่างจากดินผสมยังไงไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนถ้าเพื่อนๆลองเคยใช้ลองทำแล้วก็มาบอกหน่อยนะว่า มันดีหรือเปล่าผมโกหกหรือว่าผมพูดจริง เนี่ยผลงานมันบอกอยู่แล้วนะ อยากให้ผักงามๆก็ใส่เยอะๆนะนี่ใส่เป็นหนึ่งแล้วนะ เอาสักสองก็พอเดี๋ยวมันจะงามเกินนะเพื่อนๆเพราะตอนนี้ดินเราปรุงได้ที่มากๆเลยอ่ะ ปลูกอะไรก็งามไปหมดเลย มีเพื่อนๆบางคนบอกปลูกคะน้าต้นละโลมีอยู่ต้นเดียว แม้ถ้าตบปากได้จะตบปากสักทีนึงไม่ไปดูคลิปที่เขาทำไว้ คือต้นเดียวเนี่ยเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางนี่ต้นนี้ใหญ่นะเพื่อนๆดูนะ มันต้องยอมรับอ่ะคนที่ประเภทนี้มันก็จะมีเข้ามาใน ใน YouTube อ่ะคือเข้ามาแซวมาอะไรเงี้ยเราก็อย่าไปสนใจพวกมันเพราะว่า คนที่เขาดูเราก็มีประโยชน์มีเยอะแต่คนที่ชอบมาแบบ มาว่าให้เนี่ยมันก็มีบ้างอ่ะเป็นในโลกนี้มันก็จะมีอย่างเงี้ยมีทั้งคนดีคนไม่ดีปะปนเข้ามาเราก็ไม่ต้องไปสนใจพวกเขา แล้วมันก็งามยิงผักคะน้าเพื่อนๆดูดิ มันได้มาไม่กี่ต้นไงถ้ามันได้หลายต้นเราก็จะทำให้มันต้นใหญ่ๆหลายต้นแต่ผักเนี่ยใหญ่แน่นอน พูดแล้วยังโมโหเลยมัน เราให้เราเผยแพร่ความรู้นะแต่พวกนี้คอยมาเบรก ไม่เป็นไรปล่อยมันไป มันต้องมีอยู่ในโลกนี้ปะปนกันไปนะ เพื่อนๆที่ดูคลิปผมก็คงเข้าใจนะเพราะว่าเรา เราไม่ได้หมกไม่ได้อะไรเราก็ให้ความรู้แบบตรงมาตรงไปเลยนะทำกันง่ายๆเลยนะ วิธีผสมดูนะเพื่อนๆแค่นี้เอง ก็คุยล่างขึ้นบนบนขึ้นล่าง เบาๆหน่อยจ้าเสียงมันเข้าคลิป คนอย่างเดียวให้มันให้มันเข้ากันมากที่สุดน่ะรอบสองรอบก็ได้ไม่เป็นไร ร่วนมากๆเลย แล้วห้าวันเอาไปใช้วันที่สามราขาวจะขึ้นเยอะ แต่ถามว่าเลยห้าวันใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เจ็ดแปดวันก็ใช้ได้สิบวันก็ใช้ได้แต่ถ้าจะให้ดีนะช่วงห้าวันแรกเนี่ยราขาวมันเยอะ แล้วไปปลูกผักผักจะงามมากๆ ผมไม่มีสคริปต์นะคิดอะไร ได้ก็พูดไปนะ บางคนบอกพูดซ้ำก็มีไม่เถียงครับซ้ำเรื่องจริงเพราะว่า เราทำแบบ ธรรมชาติเลยเราไม่ได้เขียนสคริปต์นะครับ อันไหนมีประโยชน์เพื่อนๆก็เอาไปใช้นะ ไม่มีประโยชน์ ก็ไม่ต้องเอาไปปล่อยไว้ที่นี่ แล้วถ้ามาต่อว่าผมผมบล็อกนะบล็อกไปหลายคนแล้วนะ เพราะว่าโลกจะไม่สดใสก็เพราะไอ้พวกชอบตินี่แหละ ไม่รู้ได้ทำหรือเปล่า หรืออาจจะดูแล้วก็เข้ามาติหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ คนทำคลิปมีเยอะแยะ ไม่ชอบก็ผ่านไป ดูเหมือนจริงจังนะแต่จริงๆแล้วผม ไม่ได้คนแบบนั้นนะ ไม่ชอบก็ผ่านไปไม่ต้องมาคอมเมนต์ว่ากันหรอกมันไม่ได้เกิดประโยชน์ เออแต่ถ้าคุณดูแล้วคุณทำไม่ได้ไม่ได้ผลอย่างนั้นมาต่อว่ากันได้ บางคนยังไม่ทันทำเลย ดูคลิปต้นๆแล้วก็มาถามนู่นถามนี่แล้วก็มาต่อว่า นี่นะ เดี๋ยวเอาด้วงออกก่อน ห้าตัว ตัวใหญ่ๆนั่นแหละห้าตัว นี่นะมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ น้ำผสมกากน้ำตาลนั้นนี่นะน้ำปลาหมักไม่ได้ใส่นะถามว่ามีไม่มีแต่ไม่ได้ใส่ มันต้องมีความหวานเพราะว่าจุลินทรีย์จะมากินความหวาน แล้วมันก็จะเกิดขบวนการย่อยความร้อนจะเกิดขึ้น แล้วก็จะมีราขาว แล้วผักก็จะโตแค่นี้เอง เดี๋ยวดูกันนะวันพอไหม ถ้าดินแห้งมากอาจจะไม่พอเพื่อนๆ ถ้าไม่พอเดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำปลาหมักมาใส่นะ เพราะว่าน้ำตาลเราใส่ไปแล้ว ไม่ต้องคนเยอะแล้วรู้เลยมันไม่พอ เดี๋ยวไปขออนุญาตน้ำปลาหมักมาใส่นะเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำตาลเราก็หมด ถ้ามีน้ำตาลก็จะผสมกับน้ำ ตอนนี้ต้องใช้น้ำปลาหมักแล้ว เนี่ยเป็นน้ำปลาหมักแล้วเพื่อนๆ เพราะว่า ถ้าผมมีกากน้ำตาลผมก็จะผสมกับน้ำนะ ตอนนี้กากน้ำตาลมันหมด จะเอาน้ำเปล่าๆก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะ ไม่เกิดประโยชน์ที่เราต้องการไง เราอยากให้มันได้ประโยชน์สูงสุดนะเพื่อนๆ นี่เป็นน้ำปลาหมักนาล่าเลย เพราะดินเขาแห้งมากเราต้องใส่ให้ความชื้นมันได้พอพอ พอปริมาณหน่อยนะ เห็นไหมเห็นสีไหมเพื่อนๆ นี่นะ มันจะต่างกับปุ๋ยหมักนะ แต่สูตรผสมเนี่ยใกล้เคียงกัน ปุ๋ยหมักน้ำเยอะไม่ได้ เพราะว่า พืชมันมีความชื้นในตัว แต่นี่ดินหมักดินมันแห้งมากๆ เราก็ต้องใส่ให้เปียกหน่อย แต่เปียกมากก็ไม่ดีนะเพื่อนๆ ดินมันจะแฉะ น่าจะพอแล้วแค่นี้ เราก็คน ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ ภาพเสียงมันจะไม่ค่อยดีละ โอ้ไม่พอดูแล้วไม่น่าจะพอ เพราะแค่คนก็รู้แล้วไม่น่าจะพอให้หมดเลยดีกว่า มันจะใช้น้ำเยอะหน่อย เพราะว่า อืม มันเป็นดินมันแห้ง ให้หมดเลยดีกว่า ถ้าเราทำบ่อยๆเราจะรู้ ดินหมักนะดินหมักนะผักโตไวนะเพื่อนๆ โตไวมากๆ แสงอาทิตย์ก็จะหมดแล้ว ขอโทษเพื่อนๆจริง คนให้มันเข้ากันให้มากที่สุดอะนะ วิธีการผสม อะไรอย่างนี้บอกหมดแล้วนะคล้ายๆกับปุ๋ยหมักพืชสดคล้ายกันมากเลย ไม่ต่างกันเท่าไหร่ มีอะไรที่ต้องใส่ และอะไรไม่ต้องใส่นะ น่าจะพอละ ครบถ้วนแล้วเพราะว่า ใกล้จะค่ำแล้วด้วย เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ บางทีทำตามไปคลิปหลุด เหมือนกับว่าโทรศัพท์เรามันเครื่องมันเต็ม พอได้อยู่นะ เรามาทำความเข้าใจกันนะว่า มาทบทวนกันนั้นว่า ดินหมัก มีอะไรบ้างนี่ผสมให้ดูแล้วนะ ดินหมักก็ต้องใช้ดินมาหมักนะดินเก่าก็ได้ดินใหม่ก็ได้มาหมัก เพื่อให้เกิดขบวนการอะไรย่อยจะมีเชื้อรา มีโปรตีน ผักมันจะโตไวแล้วมันจะร่วนด้วย ผักมันชอบดินร่วนๆมันชอบมากๆแล้วมันจะโตไวนะแล้วก็ ส่วนผสมผสมยังไงบอกไปหมดแล้วนะ ดินหมัก ต่างจากดินผสมยังไงก็คือ ดินผสมก็เอาดินมาคลุกๆกันอยากใส่อะไรก็ใส่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรใส่แกบใส่แกบดิบแกบ แกบเผาอะไรคลุกๆกันแล้วก็ไปปลูก มันจะต่างจากดินหมักนะเพื่อนๆ ก็เหมือนกับปุ๋ยหมักพืชสดอ่ะ พื้นฐานใกล้เคียงกันนะ แล้วผักมันจะงามมากๆผักมันชอบมากๆเลยอ่ะ พูดแล้วต้อง อยากให้เพื่อนๆดูจังเลย อย่าว่าอวดเลยนะ มันจะเป็นกำลังใจสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยทำลองทำดูนะดูสิเนี่ย โอ้โหดู ใบนี้สวยเลยหนอนก็ไม่มีนะ แมลงก็ไม่มีใบนี้เกลี้ยงเลย มันก็น่าจะใกล้แก่แล้วล่ะเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปกินละ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นดอกซะก่อนนะ นี่นะง่ายๆนะครบถ้วนนะเพื่อนๆสงสัยก็ถามนะ ผมคิดว่าผมบอกหมดแล้วนะในคลิปเนี่ยนะ แต่เพื่อนๆอ่ะก่อนถามเพื่อนๆก็ถามได้ไม่ได้ว่าแต่เพื่อนๆต้องมีพื้นฐานหน่อยเพราะในคลิปนี่บอกหมดทุกอย่าง เพื่อนๆก็ยังถามว่าใช้ต้นอะไรมาสับทั้งๆที่ก็บอกในคลิปก็มีบอกต้นกฐินนะ รบกวนเพื่อนๆด้วยนะ แจ้งผลการรับชมรับฟัง จังหวัดไหนขอความกรุณาบอกด้วยนะแล้วก็เวลา ดูกันกี่โมง คนซ่อมรถจะได้เสิร์ฟคลิปไปถึงที่บ้านในห้องนอนเลยนะแล้วแต่ว่าใครจะดูช่วงไหนนะ แล้วก็ อยากทำคลิปอะไรก็ลองเสนอมาดูแต่ว่าผมก็ทำได้ไม่มากกว่านี้เพราะกลางวันมันต้องไปซ่อมรถด้วยไงเย็นก็รีบกลับมาทำคลิป ครบถ้วนนะครับ สุขภาพจะดีต้องผลิตเองนะเพื่อนๆ คนซ่อมรถปลูกผักครับแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ